ไข่ออนเซ็นวิธีทำทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับผมก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับผม จากนั้นก็ต้มให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ยกลงมาข้างล่างครับผม เราจะตัดความร้อนด้วยน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ ใส่ไข่ของเราลงไปเลย วันนี้พี่บิ๊กใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ พักไว้ สิบเจ็ด นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ตักไข่ออกมาครับ นำมานอกไว้กับน้ำเย็นครับ ต่อมาเราก็จะมาตอกไข่กันนะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะได้แล้วนะครับ ไข่ออนเซ็นญี่ปุ่นครับ ใครที่อยากจะให้ไข่แดงหนึบๆกว่านี้ก็เพิ่มเวลาเข้าไปได้นะครับผม จากนั้นก็ตอกให้ครบทุกฟองเลย เหยาะซอสฝาเขียวลงไปนะครับ แล้วก็นำไปกินได้เลยครับผม เป็นไงบ้างครับ วิธีทำไข่ออนเซ็นญี่ปุ่นครับ ทำง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วนะครับ